สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Classic Chanel
บายร้าน Madam Classic นะคะ
คลิปนี้นะคะทางร้านจะมานำเสนอคอลเลคชัน Kaffe Fassett นะคะ ซึ่งโค้ชนะคะได้จับมือกับคุณคาฟนะคะ เป็นศิลปินชาวอเมริกันนะคะ ซึ่งได้สร้างสรรค์ผลงานไว้มากมายจนโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ
โดยผลงานของเขานะคะ เอกลักษณ์คือลวดลายดอกไม้นะคะ พอมาอยู่บนกระเป๋าโค้ชยิ่งทำให้กระเป๋าดูโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ
ทางร้านนะคะจะมานำเสนอถึง สาม รุ่นเลยนะคะ ในคลิปนี้จะมีรุ่นอะไรกันบ้างเชิญรับชมได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นหนึ่ง ซิป แอล นะคะ ตัวนี้ body กระเป๋านะคะ จะเป็นสีขาวโอโมลายซีนะคะ ตกแต่งด้วยลายดอกไม้นะคะ เป็นโทนสีฟ้าสีม่วงนะคะ เป็นโทนสีที่ค่อนข้างสบายตาเลยนะคะ
ใช่แล้วสีสวยมากนะคะ รุ่นนี้ก็จะขนาด เจ็ดจุดแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่โทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็มีช่องนะคะสำหรับใส่บัตรนะคะ ให้สองช่องด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็คุ้มมากๆ คล้องมือใส่ตังค์ได้ ใส่โทรศัพท์ได้ใบเดียวจบครบคุ้มนะคะ
พกพาง่ายนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถแคปแล้วก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ
ใช่
นะคะ มาดูกันที่รุ่นต่อมาเลยนะคะ มาต่อกันที่รุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น เจ สอง ซิปนะคะ ซึ่งเป็นสีโทนเดียวกับตัวหนึ่ง ซิป แอล เลยนะคะ ตัวนี้มาด้วยกันสองซิปแบบนี้นะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากๆ แถมพร้อมมากับช่องด้านหลังด้วยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สัมภาระเยอะๆนะคะ ก็สามารถจุของลงไปได้เลยนะคะ
ใช่นะคะ ก็จะมีมาพร้อมกับสาย crossbody นะคะ สาย crossbody นะคะ จะเป็นสายหนังแบบนี้เลยนะคะ ก็จะปรับระดับได้นะคะ รุ่นนี้สะพายก็น่ารักนะ ทรงกำลังสวยเลยนะคะ เน้นเก็บของนะคะ รุ่นนี้เก็บของได้เยอะมาก ได้ทั้งกระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะ หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แน่นเลย
ใส่พวกเครื่องสำอางก็ได้นะคะ หรือว่าของจุกจิกได้สามารถไปทำงานได้นะคะ ตัวนี้ไปเที่ยวได้นะคะ รับรองว่าสวยนะคะ ไม่เชยแน่นอนนะคะ และรุ่นสุดท้ายนะคะ เป็นคาดอกคาดเอวนะคะ ซึ่งเป็นคอลเลคชันเดียวกันนะ รุ่นนี้นะคะก็ออกมาเหมือนกันนะสำหรับคอลเลคชันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่ได้ชอบกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ อยากได้กระเป๋าที่ค่อนข้างจะ พอดีตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะคะ ก็แนะนำเป็นคาดอกคาดเอวเลยนะคะ
ใช่แล้ว ตัวนี้ก็จะมีให้สองซิปนะคะ ขนาด เก้า นิ้วใส่โทรศัพท์ได้นะคะ กระเป๋าตังค์แนะนำให้ใส่เป็นใบกลางใบสั้นนะคะ จะสามารถใส่ได้เลยนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสายผ้านะคะ ปรับระดับได้นะคะ ลูกค้า คนไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สามารถแคปภาพนะคะ รุ่นที่สนใจนะคะ แล้วก็ inbox ได้เลยนะคะ
ใช่
นะคะ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋านะคะคอลเลคชันนี้สามรุ่นนะคะ
ใช่สวยทุกรุ่นเลยนะคะ ก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆนะคะ ออกมาเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมารีวิวให้เรื่อยๆเลยค่ะ
คอลเลคชันนี้นะคะยังมีอีกหลายใบเลยนะคะเดี๋ยวไว้ น้องพลอยกับน้องใหม่นะคะจะมารีวิวให้ดูนะคะในคลิปหน้าเนาะ
ใช่นะคะสำหรับท่านใดนะคะสนใจหรือว่าอยากสอบถามหรือสั่งซื้อนะคะ ได้ทางเพจหรือ ไลน์ แอดมาดามคลาสสิกที่ขึ้นไว้ได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะคะเป็น Channel ที่สร้างนะคะมาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับตัวสินค้าของเรานะคะแล้วก็แนะนำนะคะรีวิวสินค้าต่างๆของร้านเรานะคะก็สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้ากับน้องพลอยกับน้องใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย